สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ LE SSERAFIM ในตอนนี้นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ LE SSERAFIM กับเพลง Fearless นั้นสามารถขยับชาร์ตขึ้นมานะครับไต่ชาร์ตขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากๆจนสามารถเจาะเข้ามาอยู่ใน top ยี่สิบนะครับในหลายๆชาร์ตได้ นอกจากนั้นเนี่ยในชาร์ตเมลอนเองนะครับแฟนๆเนี่ยดีใจกันมากๆเลย แล้วก็ลุ้นกันมากๆว่า Fearless ของ LE SSERAFIM นั้นจะสามารถเจาะเข้ามาในชาร์ต Melon Top หนึ่งร้อย ใน Top สิบ ได้หรือเปล่านะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยชาร์ตก็ใกล้เข้ามาถึง Top สิบ กันเต็มทีแล้วแฟนๆก็ลุ้นแล้วก็คาดหวังกันมากๆเลยนะครับด้วยความปังของ Fearless นั้นจะสามารถทำได้หรือเปล่าในตอนนี้นะครับ Fearless ของ LE SSERAFIM นั้นสามารถเจาะเข้ามาอยู่ใน Top สิบ ของชาร์ต Melon Top หนึ่งร้อย ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากนั้นนะครับไม่ได้มีเพียงแค่ Top สิบ ในชาร์ตเมลอนเท่านั้นยังมีอีกหนึ่งชาร์ตนะครับที่สาวๆ LE SSERAFIM สามารถส่งเพลง Fearless นั้นเข้ามาอยู่ใน Top สิบ ได้ Fearless นั่นเนี่ยก็ยังอยู่ใน Top สิบ นะครับของชาร์ต Bugs แล้วก็ Genie อีกด้วย โดยในตอนนี้นะครับเพลง Fearless ที่เรากำลังอัดคลิปวิดีโออยู่นั้นชาร์ต Flow นะครับอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ชาร์ต Bugs อยู่ในอันดับที่ สิบ นั่นเอง แล้วก็ชาร์ต Melon นะครับอยู่ในอันดับที่ สิบ เช่นกันเป็น New Peak เลยสามารถขยับเข้ามาได้จากอันดับที่ สิบเอ็ด แล้วก็ในชาร์ต Genie นะครับอยู่ในอันดับที่ แปด สามารถเพิ่มขึ้นมาได้จากอันดับเดิมก่อนหน้านี้อีก สาม อันดับนะครับแสดงว่าในตอนนี้นั้นเพลง Fearless ของ LE SSERAFIM นั้นอยู่ใน Top สิบ ไม่ว่าจะเป็นชาร์ต Bugs ชาร์ต Melon และก็ชาร์ต Genie นะครับส่วนในชาร์ต Flow นั้นเนี่ยยังอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ยังไงก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าหลังจากนี้นั้น Fearless จะขยับชาร์ตขึ้นมาได้ขนาดไหนจะสามารถเจาะเข้ามาอยู่ใน Top สิบ ของชาร์ต Flow ได้หรือเปล่าและในชาร์ตอื่นๆนะครับโดยเฉพาะเมลอนเนี่ยจะขยับขึ้นมาจนสามารถเจาะเข้าไปใน Top ห้า ได้ไหมก็ต้องมารอลุ้นแล้วก็มารอติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Fearless ของ LE SSERAFIM กันนะครับแฟนๆเนี่ยหลังจากที่รู้ข่าวนี้ก็ดีใจกันมากๆเลยออกมาแสดงความยินดีออกมาแสดงความดีใจกับสาวๆ LE SSERAFIM กันอย่างมากมายเลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยแฟนๆก็ยังอวยพรนะครับส่งกำลังใจให้กับ Fearless นั้นสามารถเจาะเข้าไปอยู่ใน Top ห้า ของชาร์ตอื่นๆได้แล้วก็ขยับขึ้นไปสูงเรื่อยๆเลยแต่นอกจากจะมีแฟนๆที่มาร่วมแสดงความยินดีให้กับชาร์ตเพลงของ Fearless แล้วก็ของ LE SSERAFIM ในครั้งนี้นะครับก็ยังมีแฟนๆบางส่วนรวมไปถึงชาวเน็ตบางส่วนนะครับที่ออกมาพูดถึงและก็โยงเรื่องราวของ LE SSERAFIM นั้นไปเกี่ยวข้องกับการัมอีกแล้วทั้งๆที่เรื่องราวนี้ควรจะแสดงความยินดีควรจะร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับแต่ก็ไม่วายดันเอาเรื่องราวดราม่าของการัมเข้ามาเชื่อมโยงกับเพลงกับอันดับชาร์ตต่างๆเนี่ยด้วยเช่นกันชาวเน็ตบางส่วนนะครับก็บอกไว้ว่าที่เพลง Fearless ของ LE SSERAFIM นั้นขยับขึ้นมาสูงและรวดเร็วได้ขนาดนี้เป็นเพราะกระแสดราม่าของข่าว KIM GARAM ที่เป็นสมาชิกของ LE SSERAFIM นั่นเองถึงแม้ว่าในตอนนี้การัมนั้นนะครับจะถูกงดกิจกรรมโปรโมทร่วมกันกับวงไปก่อนแต่ว่าก็ยังถูกชาวเน็ตนั้นดึงดราม่าเข้ามาร่วมด้วยอยู่ดี นอกจากนั้นนะครับบางส่วนก็บอกว่าที่กระแสดีได้ขนาดนี้เป็นเพราะข่าวฉาวของสมาชิกในวง ตัวเพลงนั้นไม่ได้มีอะไรน่าสนใจขนาดนั้นเลย แถมยังมีการนำเอาชาร์ตเพลงของ Fearless ในตอนนี้นะครับไปเปรียบเทียบกับเพลง Eleven ซึ่งก็มีสมาชิกจาก ไอ จี วัน อยู่ในวง ไอ วี เช่นกันนะครับ ชาวเน็ตเนี่ยก็เปรียบเทียบกันระหว่าง Eleven ของ ไอ วี ซึ่งมีสมาชิกจาก ไอ จี วัน นั่นก็คือจางวอนยอง แล้วก็อันยูจินนะครับมาเปรียบเทียบกันกับเพลง Fearless ของ LE SSERAFIM ซึ่งก็มีสมาชิกจาก ไอ จี วัน สองคนเหมือนกันนั่นก็คือ Kim Chae Won แล้วก็ซากุระจังนะครับโดยบางคนเนี่ยก็บอกว่าชาร์ตเพลง Fearless นั้นแทบจะสู้ไม่ได้เลยกับชาร์ต Eleven ที่เจาะเข้าไปในชาร์ตต่างๆเนี่ยได้เร็วแล้วก็ไต่ขึ้นไปอย่างรวดเร็วกว่า บางคนนะครับก็บอกว่าที่เพลงนี้สามารถขยับชาร์ตขึ้นไปเทียบเท่าเกือบจะเท่ากันได้กับ Eleven นั้นเป็นเพราะกระแสดราม่าถ้าหากไม่มีเรื่องราวดราม่าต่างๆเกิดขึ้นมาชาร์ตของ Fearless นั้นอาจจะไม่ได้ดีเท่านี้หรือเป็นแบบนี้ด้วยซ้ำซึ่งก็ถือว่าชาวเน็ตหลายๆส่วนนั้นนะครับเริ่มที่จะออกทะเลกันไปไกลแล้วนำเอาข่าวดราม่าของสมาชิกนะครับเข้ามาร่วมด้วยกับตัววงแล้วก็ตัวเพลงซึ่งแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยก็รู้สึกไม่ค่อยดีเลยที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็พยายามส่งกำลังใจให้กับ LE SSERAFIM แล้วก็ Fearless กันต่อไปรวมไปถึงส่งกำลังใจให้กับ KIM GARAM ด้วยนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนื้อหาของข่าวต่างๆเนี่ยยังไม่ได้มีการสรุปข้อเท็จจริงออกมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าใครถูกใครผิดดังนั้นเนี่ยการัมนะครับก็ยังได้รับกำลังใจจากแฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตบางส่วนอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับเรื่องนี้เราก็อยากให้ทุกคนนั้นมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับ LE SSERAFIM กันในตอนนี้ชาร์ตเพลงขยับขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ขยับขึ้นมาสูงเลยนะครับต่อไปนี้ก็มารอลุ้นกันดีกว่าว่าจะสามารถขยับขึ้นไปเจาะเข้าไปใน top ห้าของแต่ละชาร์ตได้หรือเปล่าและก็เพลงนี้นะครับจะสามารถขยับชาร์ตขึ้นไปเนี่ยได้สูงขนาดไหนยังไงก็มารอติดตามแล้วก็มารอลุ้นพร้อมกับเป็นกำลังใจให้กับ LE SSERAFIM และก็ Fearless รวมไปถึงมาติดตามข่าวสารต่างๆของการัมกันนะครับว่าหลังจากนี้จะมีข้อสรุปหรือว่ามีเรื่องราวข่าวสารอะไรอัปเดตเพิ่มเติมออกมาอีกหรือเปล่าสำหรับในคลิปนี้นะครับ OMK KPOP ของเราก็แวะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของชาร์ตเพลง Fearless สำหรับ LE SSERAFIM ให้ทุกคนได้ติดตามรับฟังกันใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้สามารถมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับและที่สำคัญเราไม่อยากให้ทุกคนเปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง LE SSERAFIM แล้วก็ ไอ วี นะครับเพราะว่าสมาชิกของทั้งสองวงเนี่ยก็เคยอยู่ในวงเดียวกันมาก่อนและก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับแฟนคลับของทั้งสองวงนั้นก็รักแล้วก็สนับสนุนกันดีมาโดยตลอดอยากให้ชาวเน็ตบางส่วนที่อินกับดราม่านะครับมาทำให้ความสัมพันธ์ที่ดีงามระหว่างแฟนคลับของทั้งสองวงแล้วก็ความสัมพันธ์ของทั้งสองวงนั้นเนี่ยระหองระแหงหรือว่าแตกแยกกันเลยนะครับยังไงก็มาแสดงความคิดเห็นกันแบบสร้างสรรค์สร้างสรรค์ดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ของเราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ